เค สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีแฟนๆเที่ยวทั่วไทยbyAlex ทุกท่านนะครับ ก็ผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับน้ำมันเครื่อง Twisster นะครับ ก็คือตอนที่ผมใช้เนาะ เลขไมล์ผมอยู่ที่ 24,000 เนาะ ตอนนี้เลขไมล์ผมอยู่ที่ 26,200 กว่าเนาะ ที่ผมจับสัมผัสได้นะครับ เจ้าน้ำมันเครื่อง Twisster ตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ ตามที่เขาได้คุยไว้เลยก็คือมันช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็บำรุงรักษาเครื่องยนต์ดีเซลทุกชนิดเนาะ แล้วก็ให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์และยอดเยี่ยมในทุกสภาวะภูมิอากาศ สมกับที่เขาได้คุยไว้จริงนะ ผมรู้สึกว่ามันประหยัดน้ำมัน ก็เวลาเร่งเครื่องอ่ะ ผมรู้สึกว่าเสียงเครื่องมันจะไม่กระหึ่มไง มันไม่กระหึ่มเหมือนน้ำมันเครื่องที่มีฟิล์มน้ำมันที่บางนะครับ ตัวนี้ก็คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมันเนาะ ก็คือมันจะมีฟิล์มน้ำมันที่ค่อนข้างหนา ก็คือเขาคุยไปว่ามันสามารถใช้ได้ต่อเนื่องและยาวนาน ประหยัดน้ำมันแถมการหล่อลื่นได้ดี ก็คือมันใช้แล้วมันรู้สึกว่าเครื่องมันไม่ดังแรงนะครับ เวลาเราเร่งเครื่องรู้สึกว่าเครื่องมัน smooth มันนุ่มอ่ะ เสียงมันนุ่มดีครับคุณผู้ชม ไม่ดังอ่ะ เวลาเราเร่งเครื่องแบบกำลังจะแซงเนาะ 120 140 เนี่ย เรารู้สึกว่ามันนุ่ม มันไพเราะ